สวัสดี Xin chào เฮาบ่ได้เฮ็ดวิดีโอโดนแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาผัดข้าวเนาะ ข้าวเฮาแช่ตู้เย็นเนาะจ้ะ เฮาก็สิมาเฮ็ดง่ายๆเนาะ เฮาก็สิใส่ไข่จัก2ฟองเนาะจ้ะ เฮาก็จะรอให้มันเดือดก่อนเนาะ เฮาก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็ใส่กระเทียมสับลงไปเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็ใส่ไข่ลงไป จริงๆเฮาก็ท่าให้กระทะร้อนก่อนเนาะจ้ะ เผอิญเฮาร้อนก่อนไฟเนาะ เฮาก็เลยใส่ยังบ่ร้อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันร้อนแล้วเฮาจั่งคนเนาะ เฮาก็จะผัดแบบใส่ไข่ธรรมดาเนาะจ้ะ บ่ได้ใส่เนื้อหมูเนาะ เพราะว่ามันเป็นข้าวแช่ตู้เย็นเนาะ เฮาก็จะใส่ข้าวลงในเครื่องปรุงแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้เฮาก็ท่าแต่กระทะเฮาร้อนเนาะ ช่วงเฮาผัดข้าวมันก็สิบ่เห็นเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาจะจับกล้องมือเดียวเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะจ้ะ มันก็สิเป็นข้าวแช่ตู้เย็นเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในนี้เนาะจ้ะ ก็สิมีรสดี เฮาก็ใส่ชูรสนิดหน่อยเนาะจ้ะ น้ำปลา ซีอิ้วปรุงรส จะมีพริกไทยนิดหน่อยเนาะจ้ะ แล้วเฮาก็สิมาผัดทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่เฮาแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะใส่ไฟอ่อนในการผัดเนาะ เฮาก็ใส่ซีอิ๊วดำไปสักหน่อยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาผ่อนไฟลงสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวเฮากันมาเบิ่งกันอีกรอบเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็ใส่ไฟอ่อนๆผัดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะติดกระทะเนาะ ตอนจบผู้ใดจะมีต้นหอมซอยก็ใส่ต้นหอมซอยเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่ไข่2หน่วยเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นข้าวแช่เย็น ก็สิมีซีอิ้วดำซอสปรุงรสเนาะจ้ะแล้วก็รสดี เราก็จะเติมพริกไทยไปนิดนึงเนาะจ้ะ เราจับกล้องมือเดียวเนาะจ้ะเราก็เลยคนบ่ถึงตูดกระทะเนาะมันก็จะไหม้ เป็นข้าวผัดไข่ง่ายๆเนาะจ้ะ ไผสิใส่เนื้อสัตว์ก็ใส่ได้เนาะจ้ะ ก็ผัดแบบปกติธรรมดานี่เนาะจ้ะ แต่เราผัดมือเดียวเนาะ แล้วเรามาเบิ่งตอนใส่จานเลยก็แล้วกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือข้าวผัดไข่ที่มันง่ายๆเนาะจ้ะมาลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะจ้ะคลิปนี้ก็ง่ายๆเนาะ คลิปนี้เราพ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า